สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมชมคุงอีกครั้งนะฮะใน Online Station Scoop ครับผมก็ต้องบอกว่ากลายเป็นกระแสอย่างมากเลยนะครับสำหรับซีรีส์เกาหลีเลือดโชกนะครับเรื่องดังเลยอย่าง Squid Game ที่นอกจากตัวซีรีส์นั้นนะครับจะกวาดรายได้ไปอย่างมากมายแล้ว ตัวแฟรนไชส์นะครับของเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่สามารถไปต่อได้อีกยาวๆเลยทีเดียวละครับซึ่งก็ต้องเท้าความกันก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูซีรีส์เรื่องนี้ โดยต้องบอกว่าเจ้า Squid Game นี้นะครับจะเป็นซีรีส์จากประเทศเกาหลีใต้ที่ว่าด้วยเรื่องของการนำคนมาแข่งเกมต่างๆ ที่เดิมพันด้วยความตาย และกับการที่ถ้าชนะนะฮะจะได้เงินรางวัลกลับไปอย่างมหาศาล โดยภายในตัวซีรีส์นั้น ก็มีสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์อยู่มากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการเล่นของเกมต่างๆ การออกแบบด่าน รวมถึงชุดต่างๆ ที่ตัวละครในเรื่องนั้นใส่ด้วย นั่นทำให้ผู้พัฒนาเกมหลายเจ้านะครับอยากมาร่วม cross over เกมตัวเองกับซีรีส์ Squid Game นี้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมอย่าง Fall Guys ที่ล่าสุดครับทางผู้พัฒนาออกมาพูดเองเลยครับว่าถ้าจะให้ cross over ของ Fall Guys ในอัปเดตถัดไปเนี่ยกับเรื่องอะไรก็ได้แล้วแล้วก็เขาจะเลือกซีรีส์ Squid Game เป็นอันดับแรกอย่างแน่นอน นอกจากการ cross over แล้วนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่จะขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือชุมชนของชาว mod ทั้งหลายนั่นเองครับ ที่ได้นำเกมต่างๆ นั้นนะครับมาดัดแปลงให้มีความคล้ายคลึงกับ Squid Game ยกตัวอย่างนะครับ เช่นเกมดังอย่าง Roblox ที่ตอนนี้ก็ได้มีด่านจากซีรีส์ Squid Game ให้เล่นอย่างมากมาย ตามแต่จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ของผู้ที่สร้างมันขึ้นมานั่นเองครับ และหนึ่งในชุมชนชาว mod ที่ยิ่งใหญ่ครับที่ไม่ว่าจะมีกระแสอะไรเกิดขึ้นมาในโลก ก็จะมีชาว mod หัวใส นั้นมาสร้างผลงานเลียนแบบสิ่งนั้นอย่างรวดเร็วครับ แน่นอนว่าก็คงหนีไม่พ้นเกมอย่าง Grand Theft Auto V หรือว่า GTA ภาคที่ 5 นะครับ ที่ผู้เล่นเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีนั่นเอง ต้องขอบอกเลยครับว่าชุมชนการ mod ของเกมนี้มันไม่ธรรมดาจริงๆครับ แน่นอนว่าเมื่อ Squid Game มันเป็นกระแสขนาดนี้ ชาว mod ทั้งหลายก็คงไม่ปล่อยโอกาสการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอกนี้ ให้หลุดลอยไปอย่างแน่นอน โดยล่าสุดครับก็ได้มีเกมเมอร์จากช่อง w a d a c นะครับผมที่รวม mod เกม GTA เอาไว้อย่างมากมาย โดยพวกเขานั้นนะครับได้นำเอา Squid Game มาดัดแปลงเป็นโหมดการเล่นแบบ Role Play บนเซิร์ฟเวอร์ FiveM ครับ ซึ่งไอความเหมือนนี้นะฮะก็ต้องยกให้เขาเลยครับ ทั้งตุ๊กตาเด็กยักษ์ที่อยู่ในด่านแรกอย่าง AEIOU ที่นอกจากจะหันมามองผู้เล่นแล้ว มันยังเป็นตัวที่ถือปืนยิงผู้เล่นเองอีกต่างหากครับ ก็แอบต่างจากในซีรีส์อยู่นิดหน่อยนะครับ หรือแม้กระทั่งเกมข้ามกระจก และเหล่าทหารชุดสีชมพู ตลอดจนเหล่าตัวละครต่างๆ ในซีรีส์ก็ถือว่าเก็บรายละเอียดได้อย่างดีเยี่ยมเช่นเดียวกัน จะติดนิดหน่อยครับ ก็ตรงที่การ mod ครั้งนี้ ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีเกมใน Squid Game ครบทั้งหมดเลยทีเดียวครับ อาจจะขาดไปประมาณ 3-4 เกมนะฮะ อย่างเช่นเกมแกะน้ำตาล ชักเขยอร์ลูกแก้ว อะไรแบบนี้ครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็น่าจะเป็นข้อจำกัดของการทำ mod และก็ตัวเกมด้วยนั่นเอง โดยมันก็ขึ้นอยู่กับความสร้างสรรค์ของคนทำ mod นะครับว่าจะดัดแปลงเกม GTA ให้เล่นเป็นแบบ Squid Game กันอย่างไรสำหรับบางเซิร์ฟเวอร์นะครับก็อาจจะแบ่งผู้เล่นส่วนหนึ่งมารับบทเป็นทีมงานคอยยิงผู้เล่นที่แพ้กันอย่างโต้งๆเองก็มีนะครับแต่นี่ก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าถึงแม้จะเป็นเกมที่มีอายุมาก และไม่ออกภาคใหม่มาสักทีอย่าง GTA V ก็ตาม แต่ชุมชนของชาว mod นั้น ก็ยังคงสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ไปตามกระแสโลก ให้ชาวเกมเมอร์นั้นนะครับสนุกไปกับเกมอายุมากเกมนี้กันแบบไม่รู้จักจบสิ้น ก็ต้องขอยอมรับในความคิดสร้างสรรค์ของชาวเกม นัก mod เหล่านี้เลยจริงๆครับ และนี่ก็คือสกู๊ปที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ใครเคย mod เกมไหนอย่างไร สนุกขึ้นหรือเปล่า หรือว่าเกมพังไป ยังไงก็มาคอมเมนต์บอกพวกเราเอาไว้ได้นะครับผมที่คอมเมนต์ด้านล่างเลย วันนี้ก็หมดเวลาของผมช่างคุงลงแล้ว และพบกับผมได้ใหม่ใน Online Station Scoop คลิปหน้า คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ ยังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Online Station ครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ